โอ้โหปลาช่อนใหญ่ โอ้ ใส่โลเลยครับ ก็ดีแถมนะครับ โอ้โห สองครับ อุ้ยเรียบร้อยครับกระตุกครับกระตุกครับกระตุกมา เฮ้ยโดนครับเหยื่อแถมอีกแล้วครับผม เรียบร้อยครับตัวที่สามนะครับ เด็ดดวงเด็ดดวง อะไรอะไร อะไรล่ะ
ก็แต่มันเลี้ยวกัน
เรียบร้อยถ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 อยตีแล้วตีแล้วถอย
ปลากระสูบ
ไม่กระสูบไม่กระสูบตึงมาก
โอ้เฮ้ยปลาข้าวอ่ะ
เฮ้ยไม่เข้าหรอกตึงมาก
ช่อน
เออโคตรเด็ดอ่ะ
ตึงมากอ่ะ
เหยื่อนี้ต้องถอดให้ผมแล้ว
ได้ไปแล้วนี่
เอ้ยเอาอีก
เอาอีก
เอาต้น